ผลการปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สอดคล้องตามแบบข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement นายธีรัตม์ ใจกล้า ผู้อำนวยการโรงเรียนพระแก้ววิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ข้อตกลงในการเสนอพัฒนางาน เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่องการบริหารจัดการนิเทศภายใน ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community พี แอล ซี ด้วยการเปิดชั้นเรียนและพัฒนาบทเรียนร่วมกัน Lesson Study แอล เอส โดยใช้รูปแบบ พี เค ดับเบิลยู Model สภาพปัญหาสู่ประเด็นท้าทายในการบริหารจัดการศึกษา การเปลี่ยนแปลงในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งผลต่อวิถีชีวิตของคนในสังคม ระบบการศึกษา จึงจำเป็นต้องขับเคลื่อนนำไปสู่การพัฒนา ที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ เดิมการศึกษามุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะเพียงอ่านออกเขียนได้เท่านั้น แต่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต้องมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดการปฏิบัติ และการสร้างแรงบันดาลใจไปพร้อมกัน ครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะต้องไม่ตั้งตนเป็นผู้รู้ แต่ต้องแสวงหาความรู้ไปพร้อมๆกันกับผู้เรียน ในขณะเดียวกันนั้น การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครูจะต้องเป็นผู้สอนหรืออธิบายเพียงอย่างเดียวไม่ได้ แต่ต้องให้นักเรียนเป็นผู้เรียนรู้ได้ด้วยตนเอง โดยครูจะออกแบบการเรียนรู้ ฝึกฝนให้ตนเองเป็นโค้ช และอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ แบบใช้ปัญหาเป็นฐานของนักเรียน สิ่งที่เป็นตัวช่วยของครูในการจัดการเรียนรู้ คือ ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community พี แอล ซี ซึ่งเกิดจากการรวมตัวกันของครู เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำหน้าที่ของครูแต่ละคนนั่นเอง โดยมีการดำเนินการประกอบด้วย หก ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ขั้นแพลน ประชุมวางแผน ประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ขั้นที่สอง ตรวจทานข้อมูลให้ชัด วิเคราะห์กำหนดจุดพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา รูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพ ขั้นตอนที่สาม ดู ปฏิบัตินิเทศแบบกัลยาณมิตร โดยใช้นวัตกรรมการบริหารงาน พี เค ดับเบิลยู Model เป็นแนวปฏิบัติในการดำเนินการ ประกอบด้วย P Participation การมีส่วนร่วมของทุกคน เป็นการติดต่อสื่อสารระหว่างโรงเรียนกับผู้เกี่ยวข้อง มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ข้อมูล โดยวิธีการต่างๆ ได้แก่ การประชุมผู้ปกครอง การประชุมเครือข่ายผู้ปกครอง การประชุมชั้นเรียน Classroom Meeting K Knowledge ความรู้ที่เกิดจากการศึกษาค้นคว้าร่วมกัน เป็นความรู้ทางวิชาการ ได้ศึกษาวิเคราะห์ทิศทางและยุทธศาสตร์ของหน่วยงานเหนือสถานศึกษาได้แก่ เป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ ระดับชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แผนการศึกษาแห่งชาติ แผนปฏิบัติราชการของกระทรวงศึกษาธิการ และแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ความรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น ความรู้จากประสบการณ์ของทุกคน รวมทั้งความรู้ทางเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาการจัดการศึกษา W. Willingness มีการตั้งใจทำงาน เต็มใจทำงาน โดยมีแรงจูงใจ จูงใจให้มีความคิดริเริ่ม ก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง การทำงานที่มุ่งเน้นประสิทธิภาพ รับผิดชอบต่อผลงาน และมีการประเมินการให้รางวัล โดยผู้บังคับบัญชา จะต้องเข้าใจและให้เวทีแก่บุคลากรได้แสดงความสามารถ ขั้นตอนที่สี่ Check ติดตามตรวจสอบและประเมินผล ขั้นตอนที่ห้า ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี Analyze ขั้นที่หก พัฒนาและปรับปรุง Develop ผลการพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ หนึ่ง ครูผู้สอนร้อยละหนึ่งร้อย จัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านแบบ Active Learning มีการวัดประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้และสมรรถนะของผู้เรียน สอง ผู้บริหารร้อยละหนึ่งร้อย ร่วมนิเทศกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยใช้กระบวนการเปิดชั้นเรียนและพัฒนาบทเรียนร่วมกัน เชิงคุณภาพ หนึ่ง ผู้เรียนได้รับการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สอง ครูผู้สอนจัดกิจกรรมเรียนรู้เชิงรุก เน้นการออกแบบการเรียนรู้ที่อิง High Impact Practice เน้นนักเรียนเป็นผู้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม ผู้บริหารสถานศึกษาตระหนักถึงความสำคัญ เอาใจใส่ในการจัดการเรียนรู้ของครู สี่ โรงเรียน ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีรูปแบบการบริหารตามบริบทพื้นที่ ห้า สถานศึกษาได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ของครูทั้งระบบแบบ Active Learning หก การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือมีพัฒนาการมากขึ้น อีกทั้งคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ชุมชน และนักเรียนมีความภาคภูมิใจกับผลงานที่เกิดจากการจัดกิจกรรม ที่ส่งผลให้ได้รับรางวัล และมีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้